ทุกคนวันนี้เราจะมาปักหมุดคลิป TikTok นะคะ คลิป หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เราก็มาที่หน้าโปรไฟล์ทุกคนสังเกตดูของครูฟ้าจะมีคำว่าปักหมุดแล้วปักหมุดแล้วปักหมุดแล้ว 3 คลิปนะคะ วิธีปักหมุดก็มาที่คลิปเลยจ้ามาที่คลิปของเรานะคะ เลือกคลิปที่เราจะปักหมุด
ไม่สวยขายออนไลน์ได้ไหมครูฟ้า
มาเข้ามาที่คลิปแล้วก็เราก็มาที่ 3 จุด มาที่ 3 จุดทุกคนสังเกตนะคะ การวิเคราะห์บันทึกวิดีโอแล้วก็จะมีคำว่าปักหมุดค่ะเราก็สามารถปักหมุดไปได้เลย นะคะ3คลิปแต่ของครูฟ้าปักครบแล้วนะคะเขาก็จะเขียนว่าสูงสุดได้แค่ 3 นะคะ สำหรับของใครที่ยังไม่มีนะคะเราก็ออกมา สำหรับใครที่ยังไม่มีคำว่าปักหมุดนะคะ ทุกคนก็มาที่รายงานนะคะ3ขีดด้านขวาเลย รายงานปัญหาค่ะ ของครูฟ้ารายงานไป2รอบแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็มาที่มุมบนขวามือเลยค่ะ ที่เป็นปากกานะคะ นี่นะคะ ครูฟ้าจะให้ดูนะ ตัวอย่างที่ครูฟ้าขอไปนะคะ นี่ค่ะปักหมุดช่องปักหมุดคลิปไม่ได้ค่ะครูฟ้าเขียนรายงานไปนะคะว่าช่องปักหมุดคลิปไม่ได้ แล้วก็แคปหน้าจอโปรไฟล์ของเราไปนะคะ ว่าช่องของเราชื่อนี้นะคะ user นี้ไม่มีนะคะ1รูปครูฟ้าแปะไป3ครูฟ้าแปะไป3รายการนะคะ แปะไป2รายการนะก็แล้วก็เมื่อก่อนช่องของครูฟ้าจะเป็นแบบนี้นะ เมื่อก่อนนี้ จะมีการวิเคราะห์บันทึกวิดีโอแล้วก็โปรโมทเลยจะไม่มีคำว่าปักหมุดนะคะอันนี้คือก่อนหน้าที่ครูฟ้าจะได้ปักหมุดมานะคะ อันนี้คือรูปภาพที่เราต้อง แนบไปนะคะ นี่เลยเราก็มาจิ้มมาที่ปากกาค่ะทุกคน นี่ค่ะเราสามารถเพิ่มรูปได้เลยนะคะจิ้มไปที่รูป ถ้าใครกำลังจะรายงานปัญหาเราก็จิ้มไปที่รูปนะคะ แล้วก็ บอกรายละเอียดนะคะว่าช่อง ปักหมุดคลิปไม่ได้เราก็รายงานปัญหาไปนะคะก็จิ้มไปที่รายงานเลยนะคะสำหรับวิธีแก้ไขนะคะสำหรับของใครไม่มีปักหมุดคลิปค่ะก็ วิธีการก็มีแค่นี้นะทุกคน ก็นี่เลยนะคะปักหมุดก็คือเราก็เลือกคลิปที่เป็นตัวตนเรามากที่สุดค่ะเมื่อเพื่อนๆมาดูโปรไฟล์เรานะคะ เข้ามาช่องเราเขาจะได้รู้ว่าเราถนัดด้านไหนหรือเรา ช่องเราสร้างมาเพื่ออะไรนะคะเขาก็จะได้รู้ตัวตนของเราเนาะเป็น ปักหมุดคลิป3คลิปจริงๆที่เราเลือกมานะคะโอเคนะคะครูฟ้าแม่มดออนไลน์ค่ะ